โอ้ หมุนเบิดแล้ว โอ้ เต็มตาเลยทั้งเห็ดขาว พี่
นี่ว่าทางไหน นี่อยู่ใต้ขาจ้ะนี่
อะไร ดอกขาวขาว อวบอวบ นี่เลย นี่ได้ดอกนึงเอง นะ เอาคนมาฮอดก็บ่เหลือบ่ บ่
เห็ดขาวจ้า เก็บเห็ดขาว หมานหมาน
มันได้เยอะ มันเฒ่าบ่
มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง
นี่เยอะเยอะ เยอะเยอะ
ไอ้ต้นเก็บโลดเด้อพี่กับมี เออ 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 ไปหา
พี่
พี่ พี่อ่ะ เอาตีนไก่มันหนึ่ง ไป มาไต่แม่แต๋วมาสิมาหอด แม่แต๋วมาล่ะ เราไปเฮ็ดจานละ 20 ละ 20 ล้างขาวจานคาน
อุ้ย ตูมก็มีเด้ หลาย พี่ พี่
ที่เขา
มันเฒ่าอยู่นี่ เห็ดขาว เห็นแล้วอยู่ เห็นแล้ว
สามสี่ดอกนะ จะดอกนี้นะ
มุนเบิดแล้ว
เฮ้ย นี่จะดอกนี้นะ
นี่บ่เฒ่าบ่
บ่เฒ่า
ปาด เบิ่งแหน่ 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 จูมก็มี
มันดอกแบบแข็งเลย
นี่มาเอาเยอะ
โอ้ย หมดหลาย แบบงามนะ
แบบงามเด้
โอ้ จ้า แบบงาม
แบบงามเด้อพี่น้องเอ้ย เคิ่งตาแล้ว พูดละเคิ่งตาแล้ว มาพ้อดงมันพอดี ซ้อน อันซ้อน
แบบแข็งมา
เห็ด
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดง 3,000 โบกนะ นั่นน่ะพ่นน่ะ
เห็ดผึ้งแดง
ต้นน่ะ
เห็ดผึ้งแดง
เต็มไป
เฒ่าย้อน เฒ่าพร้อมผู้เก็บ
เก็บบ่เฒ่าเด้อ
โอ้ย อีกแล้ว ดอกงามๆ ปาดนี่ คากซากอยู่
ใส่กากซาก
ลูกมัน
ลูกมันเอาแล้ว นี่แปลแล้วได้เต็มตาแล้ว มันขอม่วงถือแล้วเนาะ
นี่ดอกเฒ่าแล้ว ดอกเฒ่าหรือว่าต้นเฒ่านี่
เฒ่า ดอกคนบ่เห็นนะ
ว้าบ อีกดอกหนึ่ง ดอกนุ่มๆ อยู่ ดอกนุ่มๆ อยู่ ตาเลย
คนละตา
ปาด แม่ใหญ่นี่มันแต่ไกลได้หลายคัก
ปาด มีแต่เห็ดอันเดียวกันหมดเนาะ
ปาด ได้ผู้ละตาละตา
ได้บุงเดียวอันเดี
เออ
เอาใบใหม่ออกเนี่ย โอ้ย อันนี้จะไม่เอาคือจังกับขวงว่าซั่น
เอาฮอดใบไม้
ย่านแต่บ่ได้
ฟ้าว
ล้างก็สิล้างง่าย ล้างง่ายเห็ดอันนี้บ่หัด หนึ่งเซตตีนไก่
ปาด มื้ออื่นสิมาอีกบ่ล่ะนี่
มาคือเก่า
จำหม่องได้บ่นะ บ่ ก็เข้ามาประมาณจักเม็ด
บ่ไกลเด้เนาะ
บ่ไกล นั่นประมาณต้นนั่นล่ะเนี่ยต้นนั่น
มาบ่โซ่ได้จักตาคือเพิ่นบ่น่ะ
เอาตามาก็สิได้ตาละจ้ะ
ได้ตาทั้งตาทั้งเสียมทั้งถุงทั้งไพ่
เออ อีนางนี่ก็ได้งามเหมือนกัน
เอาเพื่อจะพอแล้วเนาะ
แม่ตุนตี้ผู้เดียว
ถึงนี้อย่างยัน
เออ
มันอยู่นำกันเด้นี่ มีแต่จุ่มหันเด้
ไปกันไหน
มันเฮาจับไปแล้วมันคือดำ
เขาจี้บ่ยัน
เขาก็ว่าเฮ็ดผึ้งเขาจี้
เขาจี้หยังคือสิดอกงามแท้แม่
มื้ออื่นมาใหม่เด้อ มื้ออื่น
อยู่นำกันหม่องเดียวเด้นี่
นี่บ่
มื้ออื่นเอามาหม่องนี่โลด
แข็งให้ก็หยังดอกมัน
เออ มันตะแกรงปุดปัดปุดปัดอยู่ เดี๋ยวไปถามมึงเขาเจ้าฮู้